กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ ยังอยู่กับดิฉันนะคะ คุณตั้มแล้วก็โออาจารย์ทั้งสองท่านเรียกว่ากำลังมันเลยพี่ตั้ม
ครับ ครับ
ครับ
วันนี้ชุดใหญ่จริงๆนะครับ
<laughs> กำลัง กำลังขัดกันมันเลยนะ
จริงๆแล้วคนชอบขัดหน้านะ
ผม อื
ชอ
อ่
ม
บมันมีความสุขมันอยู่ใน
า ใช่
ครับ
ชอบอยู่ในห้องน้ำ
ยิ่งให้คนทำให้นี่ยิ่งสนุก
อืมมีความ
มันอาจจะไม่ใช่
เออ
สุข
แล้วค่ะอาจารย์ <laughs> ทำตัวเอง
<laughs>
<laughs> อ้าวเมื่อกี้เราพูดคุยกันถึงเรื่องที่ว่าเราผลัดเซลล์ผิวหน้าไปแล้วนะคะ
ครับ
ในเอ่อในกลุ่มต่อมาในสินค้าในในชุดต่อมาเนี่ย
ครับ
ครับ
จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผิวตัวบ้างละ
อยู่ตัวละเป็น body ละ
ใช่
อ่าอัน
ครับ
ค่ะ
นี้คนยิ่งชอบนะ
ครับ
ค่ะมีจุดให้ขัดเยอะมากเลย
เออ <laughs> อ้าว
ยิ่งมีคนทำให้ก็ยิ่งสนุกยิ่ง
ครับ โอ้เอาอีกแล้วเออเอ๊ะ
เอาอีกอ่ะอ่ะไหนน้องเป้เริ่มเลยดีกว่านะคะ
อาจารย์คุณมีเทคนิคเยอะนะเนี่ยอืม
ว่า มีตัวไหนบ้าง
ครับ
มาอย่าเสียเวลาเลยดีกว่า
ครับ
ค่ะ
นะคะตัว
ผม
Dramatic Exfoliating Body Massage Cream
ตัวนี้เลย นี่อยู่ติดผมนี่ผมขอหยิบมาให้ดูนี่
ค่ะ อยู่ในชุดของ Dramatic เนี่ยแหละค่ะ และก็อยู่ในรูปแบบของเนื้อครีม
นี่ครับ
เนื้อ
ฮะ
เป็นเนื้อครีมนะอัน
ครีมเหรออ๋อ
ใช่
นี้นะ
ใช่เป็นเนื้อครีม
อืม
อืม
นะคะ
ส่วนประกอบสำคัญ
แน่นอน
ค่ะ
ยังเหมือนเดิมก็ยังมีสารที่ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวอย่าง
ครับ
อ่า
allantoin
ครับ
ค่ะ
สารที่ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสเรียบเนียนอย่างเช่น
ผม
Mitracarb หรือว่า Berry Extract นะคะที่สำคัญอันนี้เขามีเม็ด
อืม
beads มาแล้วค่ะ
มีเม็ดบี
เป็น
อ๋อมีเม็ดบีดด้วย
ดด้วย
ใช่เป็นเม็ด
ครับ
jojoba bead
อืม
นะคะมีเป็นเม็ดเล็กๆ
ค่ะ
ครับ
ละเอียดมาก
อืม
กลิ่นเขาจะเป็นกลิ่นสะอาดสะอาดนะ
นะคะ ใช่ค่ะ
ครับ
กลิ่นของเขาจะคงคงคอนเซปต์ของชุด Dramatic เอาไว้
อ
อืม
นะคะ
ืม
ข้อสำคัญอันนี้เนื้อเนื้อครีมของเขาจะจะเขาเรียกว่ามีความเข้มข้นอยู่พอสมควร
ครับ
อืม
นะคะทำให้เรามีการขัดที่ผิวที่ไม่ว่าจะเป็นข้อศอกหรือว่าหัวเข่าต่างๆ แล้วยังรู้สึกว่ายังมีเนื้ออยู่
ค่ะ
อืม
อืม
นะคะ
มีเม็ดบีดเล็กๆจริงๆด้วยนะค่รับ
ใช
เขาเป็นครีมเหรอ
เป็นครีม
ค่ะ
เพราะว่าเราเราเราจะไม่ค่อยได้ยินเนาะปกติมันจะเป็นเหมือนแบบมีเป็นเจลหรือเป็นเนื้อที่ออกใสๆหรือว่า
อืม
ครับ
เบา
หรือไม่ก็เป็นเม็ด bead ล้วนๆไปเลยเป็น
ๆอ่
อืม
sugar scrub เป็น
า
salt scrub ไปเลยแต่ว่า
อะไรอย่างงั้นทำไมอันนี้เป็นเป็นเป็นเนื้อครีมอะคะ
เอ่อเพื่อให้ว่าเวลาเราเอ่อขัดไปเนี่ยค่ะจะรู้สึกว่ามันลื่นและที่สำคัญ
ครับ
jojoba bead เนี่ยเขาเป็นเม็ดกลมๆ
ค่ะ
ครับ
เขาไม่ได้มีส่วนแหลมส่วน
อืม
อย่างอย่างน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีส่วนแหลมซึ่ง
ค่ะ มีส่วนเหลี่ยม
ใช่ส่วนเหลี่ยม
อ่า
มีความคม
อืม
มีความคมอยู่ไปทำลายผิวเราได้
ค่ะ
อืม
นะคะอันนี้ก็จะรู้สึกว่ามันสครับออกไปอย่างอ่อนโยน
อืม อื
ใช่
ค่ะ
มเรียกว่าเหมาะสม
ครับ
พี่ช่วยเสริม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่ามันเป็นเนื้อครีม มันทำ
ค่ะ
ค่ะ
ให้การขัดเนี่ยละมุนละไม
ใช
และ
อ่
อืม
่
jojoba beads เนี่ยมันไม่คมและเล็กมาก
า
และ
ครับ
ค่ะ
ในปริมาณของเม็ด beads ก็ไม่ได้เยอะจัดนะ
อ๋
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่า
อ
คนคนไหนที่จะเหมาะสำหรับที่จะขัด
อืม
Dramatic ตัวเนี้ย
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
คนที่ผิวค่อนข้างบาง แต่ว่ามันมีส่วนที่หยาบกร้านปนอยู่ด้วย
ค่ะ
อื
อ่า
ม
คนที่ผิวค่อนข้างบางเนี่ยคือคนที่แพ้ง่ายเกี่ยวไหมคะอาจารย์
อ่า sensitive ด้วย
อ๋
อ๋
เพราะว่าผิวประเภทอย่าง
อ
อ
นี้เนี่ยเวลาที่ขัดแรงๆหรือว่าถ้าเกิดเม็ด beads มันคมและมีปริมาณเยอะมากมันจะไปขูด
ครับ
อืม
ผิวทำให้ผิวเขาแดง
ครับ
อื
อืม
แสบได้ง่ายเพราะฉะนั้น
ม
Dramatic ตัวนี้เนี่ยจะเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการขัดผลัดเซลล์ผิวในส่วนที่หยาบกร้านแต่ว่าโดยปกติผิวโดยรวมของเขาเนี่ยเป็นคนที่ผิวค่อนข้างบอบบางมันก็จะ
อืม อืม
อืม
ไม่ไปทำให้ผิวแสบหรือระคายเคืองหรือแดงขึ้นมา
เออเพราะเราฟังเพราะเราฟังว่าครีมมันดูแบบ
ไม่ต้องกังวล
ดู
นุ่ม
นุ่ม
นุ่มๆ
นวล
ครับ
นะอ่
นวล
และขัดได้นาน
า
ครับ
ค่ะ
ใช่
มันจะขัดได้นานอย่างที่คุณเป้บอกว่ามันมีเนื้อ
ครับ
มันมีเนื้อของครีมอยู่เพราะฉะนั้น
ค่ะอ่ะ
อืม
จะขัดได้นาน
อย่างนั้นต้องถามเทคนิคอาจารย์ก่อน
ครับ
ฮะ
อืม
เอาแบบขัดด้วยตัวเองอาจารย์ว่า
ครับ
ฮะ
ย้ำ ย้ำ ย้ำว่าขัดด้วยตัวเอง
ขัดด้วยตัวเองค่ะว่ามีเทคนิคการ
อ่าฮะ
การใช้เป็นยังไงครับ
ใช้อย่างไร
ก็อาบน้ำให้เสร็จเรียบร้อย
อาบน้ำให้เสร็จเรียบร้อยหมายความว่าต้องถูสบู่ด้วยไหมอาจารย์
ครับผม
ถูสบู่อาบเรียบร้อย
ครับ
เรียบร้อยเลย
เลยครับ
ครับ
อ่า
เรียบร้อยฮะ
ค่ะ
เสร็จแล้วตัวอาจจะแค่เพียงแค่หมาดๆไม่จำเป็นต้องแห้งไปหมดทั้งตัวก็ได้
ครับ
ซับๆนะ
หมาดๆนิดนึงนะครับครับแล้วเราอยากจะขัดตรงไหนเราก็เลือกตำแหน่งที่ขัดได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องขัดทั้งตัว
อืม
อ๋อ
อืม
โดยปกติถ้าเราทำทั้งทำเองที่บ้านนะเราไม่สามารถขัดทั้งตัวเองได้คุณมด
ครับ ครับ
มันมันไม่
จริงไหม
อืม
ถึง
มันไม่ถึงถูกเพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกขัดเฉพาะในตำแหน่งที่มันมีความหยาบกร้านหรือหมองคล้
ครับ ครับ
ค่ะ
ำเช่น
ส่วนใหญ่จะเป็นตรงไหนบ้าง
ข้อศอก
ข้อศอกหัวเข่าเท้าตะตุ่มส้นเท้าหรือบริเวณแก้มด้านหลัง
ข้อศอก หัวเข่า ครับ
แก้มแก้มก้น
แก้มด้านหลัง
แก้มก้น
อ๋
อื
<laughs> แก้มใหญ่
อแก้มใหญ่
ม
อ่าซึ่งเป็นบริเวณที่เรา
โอเค
ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่อาจารย์
นั่ง <laughs> บริเวณตรงนั้นมันจะเป็นส่วนที่หยาบ
<laughs>
โอเค
กร้าน
อืม
โอเค
อ๋อค่ะ
เพราะว่ามันมีการสัมผัสหรือว่าเสียดสีผิวหนัง
ครับ
ใช่
บริเวณนั้นเนี่ยก็จะดูเหมือนแบบมันหนาตัวขึ้น
อื
หนา
ครับ
เราก็ต้องเอาเขาออกหน่อยจะ
มค่ะ
อืม
ได้ดูกระจ่างใส
อ่า
ใช่
โอเค
เวลาสัมผัส
หมัดหมาดและหมัดหมาดและ
มามาละ
อืม
อ่า
อ่าสมมุติจะผู้ชมต้องการจะ จะ จะตรง ต้องการตรงข้อศอก
อ่ะสครับ
ฮะ
ทำยังไงต่อ
ข้อศอก
ฮะ
ค่ะ
ก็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 ขัดลงไปได้เลยใช่ครับบริเวณก็ก็ขัดไปได้เลย
ยกขึ้นมา เลย ครับ ต้องมีเทคนิคใน
ต้องหมุนไป
เป็น
การหมุนวน
ทางไหนคะ
กลมๆวนกลมๆอย่างเงี้ยครับก็
อะไรยังไงไหมครับ วนกลมๆครับ
คือคือบริเวณตรงนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับใบหน้า
อืม
อืม
ซึ่งมันมีแค่ซีกเดียว
อ่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีอาการเกิดรอยย่น
ครับ
อื
ครับ
อือฮึ
แต่ใบหน้ามันมีสองซีก
ม
ครับผม
แบ่งกลางเพราะฉะนั้นจะวนออกหรือจะวนเข้าไม่มีผล
อืม
อ่า
อืม
เพราะมันมีซีกเดียว
โอเค ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นละ
แต่ขอให้เป็นวนกลมๆหา
ครับ
ซ้อมเนี่ย
เพื่อเพื่อกระตุ้นการไหลเวียน
ค่ะ
ครับ
ของให้ของเลือดให้มาเลี้ยงผิวบริเวณนี้ได้อีกด้วย
ครับ
ค่ะ
อ่ะนะฮะเนี่ยเขาก็แค่ขัดวนๆเท่านี้
ครับ
ข้อศอกก็เหมือนไอ้ยข้อหัวเข่า
เอง
ครับ
ก็เหมือน
ของเขาก็เหมือน
ใช่
กัน
กัน
บริเวณจุดสัมผัส
ครับ
อืม
กล้านบริเวณแถวบริเวณที่เราขัดหรือนวดเนี่ยเราจะเป็นการนวดกลมทั้งหมดเลยเป็น
ครับ
อืม
วงกลมเป็นก้นหอย
อาจารย์คะแล้วแบบอย่างอย่างพวกแขนหรือขาปกติเขาขัดกันไหมคะ
ขัด
ขัดได้
ขัดได้เช่นกัน
อืมก็กลมๆเหมือนกัน
ฮะก็ขัดเป็นกลมเล็กๆไล่ไปเรื่อย
อ
อืม
ๆอ่ากลม
ผมืนึกถึงตอน
ม
เล็กๆไล่ไปเรื่อยๆอ่ะคล้ายๆคล้ายๆ
ผมล้างรถจังเลยอะ คล้ายเลยเนาะ ตอนล้างรถเลยเนาะวนๆเนาะ
แต่ถ้าสมมุติว่ารู้สึกว่าเมื่อยในการที่จะขัดกลมๆบริเวณขายาวๆอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะลูบขึ้นลูบลงได้
ครับ ครับ อ๋
อืม
อ
อ
อ่าสวนไปสวนมาได้ไม่เหมือนหน้า
ืม
ค่ะ
ครับครับ
แต่หน้านี่สวนขึ้นสวนลงไม่ได้
ครับ สองเทคนิคต่างกันไหมครับ
เออ
ผลที่ออกมาจะเป็นกลมๆหรือจะเป็น
การขัดเป็นวงกลมกระตุ้นผิวได้ดีกว่า
ขึ้นๆลงๆอืม
อื
อืม
หากกระตุ้นการหล่อเลี้ยงเซลล์ผิวจาก
ม
ครับ
เลือดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ค่ะ
ให้มาหล่อเลี้ยงเนี่ยการขัดนวดวงกลมจะช่วยได้ดีกว่า
โอเค
อืม
ค่ะในการ
ครับ
ครับ
สครับตัวเนี่ยเหมือนสครับหน้าไหมคะว่าอาทิตย์ละสักครั้งอาทิตย์ครั้งหนึ่งได้ไหม
ได้มากกว่านะ
ใช่คือคือมันมันไม่ต้องระวังเรื่องการระคายเคืองหรือว่าเซลล์ผิวหน้าจะบางอะไร
อ
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะแล้วผิวตัวบางทีเนี่ยบางทีเราไปโดนแดดมา
ื ม
ครับ
มลภาวะต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เซลล์ผิวชั้นบนเนี่ยมันมีมีเซลล์ผิวที่ตายอยู่ที่ผิวชั้นบนอยู่เยอะ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นการขัดออกอาจจะได้บ่อยกว่า
อ่า
ขัดตัวได้บ่อยกว่าขัดหน้าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเวลา
อืม ครับ
ความต้องการ
ว่างความต้องการความ
อ่าแล้วแต่ใช
ใช่
ชอ่บ
ใช่ใช่
ค่ะ
อะไรยังไงถูกไหมคะ
อืม
ก็คล้ายๆกันอย่างที่บอกว่าหน้าว่า แล้วเมื่อไหร่ถึงจะเลิกจะเลิกขัด
ครับ
อืม
ค่ะ
ก็เริ่มรู้สึกว่าผิวเราบางมากแล้ว
อ่
ครับ
อืม
า
แล้วพอขัดไว้แล้วผิวกลายเป็นสีชมพูหรือแดงเร็วแล้วหยุด
แล้วแสบ
อืม
แล้วหรือแสบ
ค่ะ
อืม
ยิบขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าผิวเราไม่ต้องการแล้วก็หยุด
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็พักซะหน่อย
การใช้เวลาขัดเนี่ยค่ะอาจารย์มันต้องใช้เวลาสักกี่นาทีคะเป็นเป็น concept ให้คุณผู้ชมว่าโอ้บางคนมันก็ขัดนานมากจนแบบ
อืม
ครับ
แสบไปหมดนะ
อะอย่างนั้นไม่ได้เมื่อเริ่ม
ครับ
อา
รู้สึกว่ามันยิบยิบหรือว่ามีอาการระคายเคืองหรือเริ่มแดงก็ควรจะหยุดค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ว่าจะขัดนานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับผิวบริเวณตรงนั้นน่ะ
อืม
อืม
ว่ามันมีความสะสมของเซลล์ผิวที่ตายแล้วหรือหนาหยาบกร้านแค่ไหนถ้าหนาหยาบกร้านและแข็งแรงมากมันก็ทำได้นาน
อ
อื
อย่าง
ืม
ม
เงี้
อืม
บริเวณหัวเข่าอะไรเงี้ยอาจจะ
ยฮะ ใช่
ใช
ใช่
ต้องใช้เวลานานกว่า
่
นาน
ครับ
อะไรอย่างงี้ใช่
ได้แต่ถ้าเกิด
ค่ะ
ไหม
เป็นผิวที่อ่อนเช่นขาอ่อนหรือบริเวณหน้าอกบริเวณหน้าท้องอย่างเงี้ยเป็นผิวที่ค่อนข้างอ่อนบาง
อืม
ค่ะ
ขัดแป๊บเดียวพอ
อืม
อา
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
เอาไปขัดหน้าได้ไหม
ไม่ได้
เ
เออ
อืม
ออบางคนแบบ
หน้าลงตัวตัวขึ้นหน้าไม่ได้
อืม อาจารย์เป็นแบบประหยัดอะก็ซื้อ
ไม่ได้
หลายคนนึกว่านะ
กระปุกเดียว
อ่ะ
all in one
งี้เอ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
ไม่แนะนำใช่ไหมครับ
อ
ไม่ได้ของที่ใช้กับหน้าลงตัวได้แต่ของที่ใช้กับตัวขึ้นหน้าไม่ได้
หรือว่าไม่แนะ ครับ อ่า
อา คุณผู้ชมอย่านะ
ครับ
อือฮึ
ครับ
ไม่เด็ดขาด
ครับ
<laughs> นอกเหนือจากตัวนี้ค่ะยังแอบเห็นมีอีกหลายตัวเลยนะคะอาจารย์ช่วยแนะนำคุณเป้ช่วยบอกกันก็ได้ค่ะว่าเอ๊ะเป็นตัวไหนและมีสารสำคัญอะไรบ้าง
ครับเชิญครับ
ค่ะ เมื่อกี้เรามี Dramatic แล้วก็ต้องมีชุดของ
ค่ะ
Exclusive Spa ด้วย
อ
อืม
อ่าใช่
นะคะตัวนี้เป็น
า
Exclusive Spa Body Salt Scrub
อืมนี่ตรงนี้ผมเห็นเลย
ข้างหน้าเลยพี่ตั้ม
ค่ะ
ด้านนี้ฟืบ
เชิญ
นี่อยู่ใกล้ผม
แน่นอนพอพูดว่า Exclusive Spa กลิ่นต้องมาก่อนเลยค่ะ
ครับ
พี่ตั้มเปิดเลยน้อง
กลิ่นเขาจะเป็นแนวอโร
เมื่อกี้
น้องอยากดม
มา
เมื่อกี้ใช่
นี่
เมื่อกี้ลองด้านนู้นแล้วที่เป็นเฟสก็หอมมาก โอ้ยแต่เนื้อไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อุ๊ยตาย
ไม่เหมือน
เนื้อไม่เหมือน
ไม่เหมือน
เลย
กัน
กัน
ต่างจาก Dramatic โดยสิ้นเชิง
หอมสปาเหมือนกัน มีส่วนผสมของอะไรครับเนี่ย
ค่ะ อ่าแน่นอนกลิ่นของน้ำมันหอมระเหย
ครับ ครับ
จะอยู่ในชุดที่เราใช้ในสปาอย่างเช่นกลิ่นลาเวนเดอร์ส้ม
ค่ะ
อืม
มะกรูด
เขาขอดมบ้าง
พอมันอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันจะลงตัวมาก
อืม อ่ะ เห็นไหม
กลิ่นสมุนไพรไพรไทย
เข้ากันมาก
ใช่
หอมไหม
นั่นเองกลิ่น
อ๋อ
เป็น
หอมนะ
สมุนไพร
สมุนไพร
อุ๊ย
ไทย
สดชื่น
อันนี้หอมนะคุณหมออันนี้หอมนะ
หอมหอมหอม หอม
ค่ะ
อยากไปสปาเลยอะ
เพียงแต่ว่าถ้าดมกับจมูกเลยจะแรงนิดนึง
โอ๊ยหอม
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าขัดที่ตัวแล้วให้มันระเหยขึ้นมาจะหอมสบาย
อ่า
อืม
สดชื่นมาก
เทคนิคการดม
โอ๊ยแล้วเนื้อเขาแบบไอ้นี่นะคุณเป้
สครับจริงอันนี้เป็นซอ
อาเทคนิค
เป็น
สจริง
การดมเป็นไง
ซอล เวลาเวลาเราจะดมอะไรที่มันเป็นสปาหรือว่ามีกลิ่นของน้ำมันหอมระเหยนะคะให้ถือไว้กับมือแล้วก็
ครับผม
ปัดมา
อ๋อ
กลิ่นของเขาจะเข้ามาเอง
ๆอ่
ครับ จะ
ค่ะ
า
ไม่แรงเกินไป
มาเข้าอย่างบางๆ
ใช่
จะไม่ใช่กลิ่นโดยตรงอ๋อ
ใช่
บางบางคนไปดมที่กระปุกเลยบางทีมันฉุน
ครับ มันจะแรงไป
ใช
ไป
อืม
หอมจัง่เลยอะ
ค่ะ
อยากสปาทันทีใช่ไหม
ชอบอะเออมันมีส่วน
อ่ะ
นะ
ผสมอะไรนะไม่ได้ฟังเลยเมื่อกี้
ด้วยด้วยด้วยตัวเนื้อของเขา
<laughs> ค่
ครับ
มันไม่จะเป็นเนื้อครีมมันจะ
ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นเนื้อเหมือนเนื้อแว็กซ์เนื้อ
ใช่
เป็นแว็กซ์
ครับ
ใช่เนื้อของ
มีความหยุ่นหยุ่นด้วย
อ่าเนื้อของน้ำมันบวกกับไขมันเนี่ยแหละนะคะแต่ว่ามันไม่มันมากแล้วทีนี้เนื้อน้ำมันที่ใส่เป็น
อา อืม ค่ะ
ครับ
น้ำมันที่มีประโยชน์กับผิวมากก็คือพวกน้ำมันจากดอกทานตะวันน้ำมัน
อืม
อืม
เมล็ดองุ่น
อืม
อืม
นะคะเป็นอาหารให้กับผิวด้วย
อืม ครับ
มาอยู่บนผิวแล้วก็จะไม่เกิดการระคายเคือง
อื
อื
นะคะ
ม
ค่ะ
พอมาดูที่ตัวของเนื้อของเขาเป็นเกลือเป็นซอสครับ
ม
เป็นซอสครับ
ค่ะเกลือนี้ก็ออกแบบมาอย่างดีคือไม่มีเหลี่ยมไม่มีมุม
กินไม่ได้นะ
ครับ
แต่กินไม่ได้
อืม
<laughs> กินได้ก็คือมันก็จะเค็มเกินไป
<laughs>
เกลือทะเลนั่นเอง
<laughs> ทีนี้ เกลือทะเล
ครับ
เอ้ยแต่ว่าเอาจริงๆคุณผู้ชมเอามาทำอย่างเงี้ยตอนผิวแห้งนะมันไม่เจ็บเลยจริงๆ
เกล็ด อืม ค่ะ
ค คือถ้าเกิดเป็นเป็นสครับที่มีเหลี่ยมเยอะเนี่ย
ครับ
อืม
ยังไงก็ต้องเจ็บแต่เนี่ยมันไม่เจ็บจริงๆ
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วมันก็
รู้สึกสบาย
ดีอ่ะอ๋อ
มันคนละเกรดกับเกลือทะเลเพราะเกลือทะเลบางทีมันมีเหลี่ยมมีมุม
อืม
อ่
ครับ
บางทีเกลือเกลือสินเธาว์อย่างเงี้ยมันจะเป็นเม็ดใหญ่ๆอันนี้เรา
า เอาไว้ล้างขวดนมมาเหรอ
อ่าใช่ <laughs> อันนี้เราออกแบบมาอย่างดีแล้วนะคะก็คืออยู่ในเป็น
ครับ
cosmetic grade
หอม
คัดคัดเลือกเกลือ
อืมครับ
ใช่คัดเลือกเม็ดเกลือ
คัดเลือกเกลือ
อันนี้หอมหอมจริงๆนะ
อันเกลือนี้แพงด้วยนะคะ <laughs> หอมใช่ไหม
ครับ
โอ้ยอยากไปแล้วอยากไปสปา
เอาล่ะครับ
อ่าทีนี้
ค่ะ
แต่เทคนิค
ทีนี้ก็
เทคนิค
เทคนิคการ
วิธีการใช
การใช้เทคนิคการใช้
ใช้
้ก็
พี่ขุนเชิญเลยครับ
มันก็จะแตกต่าง จะแตกต่างไปจากชุดดรามาติกซึ่งเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นเนื้อครีมแต่อัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้มันเป็นน้ำมัน
ใช่
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการลื่นเนี่ยครีมลื่นกว่าน้ำมัน
อ๋อเหรอเออ
อืม
ตัวนี้เนี่ยมันจะหนืดจะหนืดกว่าถ้าจะเทียบกับด
ค่ะ
อืม
รามาติกแล้วแล้วปริมาณของซอสซอสสครับหรือเมล็ดเกลือเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มันปริมาณเยอะมาก
ใช่มันเยอะ
อืม
แล้วมันแล้วเพราะฉะนั้นมันจะมีมันจะเน้นในเรื่องของการสครับสูงกว่าเพราะ
นี่เห็นไหม อ
อืม
ฉะนั้นตัวนี้จุดเด่นของเขาคือมีในเรื่องของกลิ่นและเอาไว้สำหรับเหมาะมากในบริเวณของผิวที่ต้องการการขัดแบบชัดเจน
ื ม
ครับ
ใช่
ใช่
อืม
ต้องการขัดเยอะๆอะ
อืม
ใช่ต้องการขัดคือขัดเลยล่ะ
ใช่
ครับ
อืม
คือจะจะทำให้มันเรียบเนียนได้เร็วที่สุดสำหรับคนที่แบบ
อื ม
หัวเข่ากร้านมากข้อศอกกร้านมากหนามากหยาบมากอย่างเงี้ย
ครับผม
ค่ะ
จะขัดแบบให้ได้ผลเร็วที่สุดเน้น
อ
ครับ
ให้ใช้ salt scrub ตัวนี้
ื ม
อืม
พวกเด็กพวกเด็กเรียบร้อยอ่ะพวกเด็กคลานเข่าตลอดเวลา
เขาเรียก
<laughs> เออแบบอย่างนั้นอย่าง
<laughs> หนา
จำเป็น
นั้นน่ะ
มากต้อง
อ่าต้องใช้
หนาๆม
แบบขัดใช่ไห
เยอะ
ากๆอ่า
มคะ
ใช่
ใช่แต่ว่า
อืม
เขาเรียกว่าอืม
ถ้าเกิดในในบริเวณผิวที่ที่ที่อ่อนบาง
ครับ
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยเหมาะเท่ากับดรามาติกเพราะเนื่องจาก
อืม
อืม
ว่าเมล็ดเกลือเนี่ยมันเยอะมาก
อืม
มันจะมีมันมีประสิทธิภาพในการขัดสูง
อืม ครับ
ค่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นมันจะเหมาะสำหรับในจุดที่สัมผัสกร้านมากกว่าถ้าจะเน้นนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อ่าใช่แต่ทีนี้เวลาที่เราขัดตัวนี้เนี่ยเราจะไม่ขัดในกรณีที่ผิวแห้ง
อืม
ควรจะให้ผิวมีน้ำ
ครับ
เพื่อไม่ให้เกิดการฝืดเกินไป
อาบน้ำอาบน้ำแล้วไม่ต้องซับ
ไม่ต้องซับก็ได้สามารถที่จะไปขัดในห้องน้ำในขณะที่เรา
หมาดๆครับ
ใช่
กำลังอาบน้ำเนี่ย
ค่ะ
ไม่ต้อง
อืม
อื
เช็ดตัวคุณมด
ม
ให้ผิว
อืม
อืม
นะให้ให้ผิวตัวนี้มีน้ำเปียก
อ
ครับ
อืม
ๆสามารถที่จะขัดแล้วมันก็จะลื่นสบายลดการเสียดสี
ืม อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ื
ตรงไหนที่ที่หยาบกร้านขัดตรงนั้นก่อน
ม
อืม
แล้วเศษที่มันเหลือเราค่อยไปในส่วนอื่น
ค่ะ อื
อื
อืม
ม
ม
อย่างเงี้ยก็จะทำให้การขัดเนี่ยอ่อนโยนละมุนละไมและ
ครับ
ค่ะ
มีความสุขกับตัวเองได้ในห้องน้ำในขณะที่เราอาบน้ำได้เลยเอา
เออ
ครับ
ไว้ในห้องน้ำได้เลยค่ะ
กลิ่นของเขาก็
ค่ะ
อืม
หอมพออยู่ในห้องน้ำ
ใช่
นี่ยังได้กลิ่นนะนั่ง
ก็จะรู้สึกสบาย
ใช
กลิ่นหอม่
เนี่ยได้กลิ่นเนาะ
ใช่
อุ้ยตลบอบอวนคุณมอสอาบน้ำเสร็จ
อืม
<chuckles>
สครับเสร็จกลิ่นหอมห้องน้ำเลย
จริงๆแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านที่ที่ชอบการสครับนะ
ครับ
ค่ะ
เราถือกระปุกเนี้ยไปให้ที่ร้านทำก็ได้นะ
ค่ะ
ก็ได้เอาไปให้สปาทำก็ได
อืม
โอ้นี่มดยัง้คิดเลยนะเออถือ
อ่า
<chuckles>
ไปให้ที่ร้านทำ
อ่าใช่ค่ะ
สบาย
ร้านอาจจะชอบนะ
อืม
ซึ่งซึ่งสปาส่วนใหญ่สปาส่วนใหญ่เขาจะเขาจะเป็นสครับแบบที่ที่มีเนื้อสครับค่อนข้างชัดอะ
ขยายงานได้อีก ครับ
จะเป็น
อืม
ค่ะ
salt scrub sugar scrub
ครับ
อะไรแบบนี้ฮะหรือเป็นเมล็ดผลไม้ที่แบบมันเยอะอะเพราะ
ใช่ค่ะ
อืม
ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาทำการสครับนะส่วนมากอะชอบขัด
อืม
เน้นเต็ม
ชัดๆ
อืม
อ่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเป็นสครับแบบสปาเนี่ยเขาจะมักจะนิยมใช้
ๆครับ
salt scrub หรือ sugar scrub
ค่ะตัวนี้นี่เหมือนตัวครีมไหมคะใช้ก็
อืม
อาทิตย์หนึ่ง
ความถี่
หนึ่งครั้งคือคือพออาจารย์บอกว่ามันใช้ในการขัดแบบ
ใช้ครับ
เออ
เยอะๆหนักๆเนี่ย
อีตรงที่มันด้านออกไปเนี่ย
ชัด
อืมครับครับ
อืมอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งพอไหมคะ
สามารถใช้ตามความต้องการไหมครับ หรือว่าต้อง
สามารถใช้ได้ตามความต้องการแต่เราจะใช้บริเวณที่เราต้องการขัดเยอะ
ครับ
ๆอืม
เน้น
ๆค่ะ
เน้นนั่นเอง
เรียกได้ว่า power ในการขัดเขาเยอะไง
กี่ครั้งเห็นผลว่าเรียบเนียน
ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับความหนาแหละ
อืม ใช่
อืม
แต่มันเรียบเนียนทันที
สัก
อ
ค่ะ
ครับ
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดตรงนั้นมันสะสมความหนาไว้เยอะหยาบกร้านมากๆเลย
ื ม
ก็สครับนานหน่อย
ก็อาจจะต้องต่อเนื่อง
ใช่
อืม
ต่อเนื่องหน่อย
ค่ะ
ก็สามารถสครับ
อะไร
อืม
ทุกวันได้ แต่ว่าเน้นว่าเฉพาะบริเวณที่เราอยากสครับ
อ่าใช
ครับ
ค่ะ
บริเวณ
่
อืม
ผิวที่มันหนาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืมฮะ
ตรงบริเวณที่ผิวบอบบางแล้วก็ไม่ต้องสครับมากเป็นพิเศษ
อืม
อ่าฮะ
อืมเรียกว่าเลือก
ติดอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
แค่รูปผ่านๆไปรูปผ่านๆไปพออะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ครับ
ค่ะน่าจะ
ครับ
work กว่านะทั้งสองตัวนี้เนี่ยมันมันมีให้เลือกไหมคะว่ายกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นคนที่ผิวมัน
อืม
ฮะ
อืม
ต้องใช้อันไหนหรือว่าใช้คู่กันหรืออย่างไรครับ
อาควรเลือกตัวไหน
เรื่องการขัดตรงนี้เนี่ยโดยเฉพาะผิวกายเนี่ยคนที่เขาขัดหน้าเอ้ยคนที่เขาขัดตัวเนี่ยฮะ
ค่ะ
เขามาขัดเพื่อที่จะให้ผิวเนี่ยเรียบเนียนและขจัดผิวที่ที่ที่หยาบกร้านเพราะฉะนั้นตรงนั้นไม่เกี่ยวกับเรื่องมัน
ใช่เซลล์ผิวเก่าออก
อื
อืม
อ
ม
ืม
ไม่เกี่ยวกับเรื่องมันมัน
ครับ
ไม่
เกี่ยวกับเรื่องหยาบกร้านหนาหมองคล้ำไม่ไม่เนียนเรียบไม่น่าสัมผัสเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับเรื่องมัน
ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นผิว
เลือกเลือก
แนะนำให้เลือก
มันผิวแห้ง
ใช้ได้
แล้วแต่เลย
อะไรเงี้ยก็ใช้ได้ตามปกติ
อ่าขัดได้หมด
ครับ
อ้อดี
ฮะ
แค่ระวังคนที่ผิวระคายเคืองหรือผิวแพ้ง่ายเท่านั้น
จังเลย
อ่าเท่านั้น
เอง
ค่ะ
ครับ
เองบอบบาง
ค่ะ คนที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายก็ต้องระวังนิดนึงว่าอ่าบางทีเราสครับมากเกินไป
อ๋อ
ครับ
ผิวบางเห็นเส้นเลือดเลยอะไรเงี้ยเรียกได้ว่ามันมากเกินไปแล้ว
ค่ะ แล้วหลังจากการสครับเนี่ยต้องทาโลชั่นเยอะๆไหมคะหรือว่า
อืม
ก็ควร
ควร
อ
อื
คือการสครับ
ม
า
เอาผิวเอาผิวเก่าออกไปการบำรุงการดูแลเติมสารสำคัญดูแลผิวก็
ครับ
ค่ะ
ยังจำเป็นจะต้องทำอยู่
ค่ะ
อืม
นะคะ
ฮะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะคุณผู้ชมได้รับความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวทั้งใบหน้าแล้วก็ลำตัวเรียกว่านับตั้งแต่วันนี้เนี่ยเรียบเนียนแน่นอนนะคะตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะอาจารย์ขุนค่ะอาจารย์วิชาญเวชสุวรรณและอาจารย์เป้ค่ะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ค่ะขอบพระคุณค่
ครับ ครับ ครับขอบคุณ
ครับยินดีค
ะ
มากนะครับพี่ขุน
รับยินดีครับ
ขอบคุณนะครับ น้องเป้ครับ ครับ และท่านผู้ชมครับ อย่าลืมติดต่อนะครับ สอบถามส่งข้อมูลเข้ามาครับ หารายการของเรานะครับ และดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท Giffarine Channel ดอท คอม ครับ
หรือต้องการตามเข้าไปคลิกไลค์เป็นแฟนกันได้เลยนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Giffarine Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสี่คนค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ